คงเป็นเพราะเวลาที่เราได้เจอกันหรือเพราะอารมณ์ที่ทำให้ใจฉันสั่น
สิบ อันดับสัตว์สโลว์ไลฟ์ อันดับ สิบ วัวทะเลหรือแมนนาที เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ อาศัยตามพื้นที่หนองน้ำตื้น แถบชายฝั่งของอเมริกาเหนือ อเมริกากลาง อเมริกาใต้ และทะเลแคริบเบียน จากหัวถึงหางมีความยาว สิบถึงสิบสอง ฟุต มีน้ำหนัก หกร้อยแปดสิบถึงแปดร้อยยี่สิบ กิโลกรัม วัวทะเลเคลื่อนที่ได้ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถว่ายน้ำได้ถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ เก้า กิล่ามอนสเตอร์ เป็นกิ้งก่ามีพิษชนิดหนึ่งที่เคลื่อนที่ช้ามาก อาศัยอยู่ตามทะเลทราย พบได้ในแอริโซนาและเม็กซิโก กิล่ามอนสเตอร์ มีความยาวถึง หกสิบ เซนติเมตร อันดับ แปด นางอายหรือลอริส นางอายเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลิงลม เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อาศัยตามภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงตอนใต้ของทวีปเอเชีย เป็นสัตว์ที่เคลื่อนไหวได้ช้ามาก มีลิ้นสองส่วน คือลิ้นสั้นและลิ้นยาว เพราะใช้ในการกินอาหารต่างกัน กระดูกสันหลังของนางอายนั้นสามารถบิดตัวได้คล้ายกับกระดูกของงู ทำให้นางอายเก่งในการปีนป่ายต้นไม้ แต่อย่างไรก็ตามนางอายนั้นสามารถเคลื่อนที่ได้เพียง สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น อันดับ เจ็ด ม้าน้ำ เฮ้ย นี่มันคนละม้าแล้ว ม้าน้ำหรือซีฮอส ม้าน้ำเป็นปลากระดูกแข็งที่สามารถพบได้ในทะเลทั่วโลก ม้าน้ำเป็นสัตว์ที่มีโครงสร้างที่แปลกประหลาด โดยตัวผู้จะวางไข่แทนตัวเมีย สายตาของพวกมันทั้งสองข้างนั้นจะเป็นอิสระ กล่าวคือพวกมันสามารถใช้ตาซ้ายและตาขวา มองคนละทิศในเวลาเดียวกัน ม้าน้ำเคลื่อนที่ได้ ศูนย์จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และด้วยเหตุนี้พวกมันจึงไม่นิยมว่ายน้ำไปมา แต่จะอยู่ที่เดิมไปจนตาย อันดับ หก ทากหรือสลัก ทากเป็นสัตว์ที่มีสองเพศในตัวเดียว ชอบที่เย็น ชื้นและมืด มักอยู่ใต้กองใบไม้ หิน หรือท่อนไม้ มีลำตัวอ่อนนิ่ม แต่ไม่มีเปลือกเหมือนหอยทาก มีฟันประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ซี่ และมีเลือดเป็นสีเขียว การเคลื่อนที่ของทากนั้นคล้ายกับหอยทาก คือจะปล่อยเมือกออกมาเพื่อลดแรงเสียดทาน ทากสามารถเคลื่อนที่ได้ ศูนย์จุดสามสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
So won't you take me higher now, somewhere that we can feel brand new? 'Cause I know that this could be a good life. I know that this could be a good life if we wanted to.
อันดับ ห้า หมีโคอาล่า หรือโคอาล่าแบร์ ถึงจะเรียกกันว่าหมี แต่ที่จริงแล้วหมีโคอาล่าไม่ใช่สัตว์ในกลุ่มหมี แต่ที่เรียกกันก็เพราะว่าพวกมันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับสัตว์ในตระกูลหมีเท่านั้นเอง หมีโคอาล่าสามารถพบได้ในป่าที่มีต้นยูคาลิปตัส ทางตะวันออกไปจนถึงทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศออสเตรเลีย หมีโคอาล่าจะเคลื่อนที่ได้ช้ามากและอาศัยอยู่บนต้นไม้ ใช้ชีวิตแบบ slowlife
Every time I see you smile my way, you took me for a pawn in your draughty game. Winter cold soul I thought was warm by mistake, by mistake.
อันดับ สี่ เต่ายักษ์ หรือ Giant Tortoise ปัจจุบันมีเต่ายักษ์หลงเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว โดยกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดจะอยู่บนภูเขาไฟอันเซโดกบนเกาะกาลาปากอส ระบบเผาผลาญของเต่ายักษ์นี้จะช้ามาก โดยในหนึ่งปีพวกมันสามารถใช้ชีวิตอยู่โดยไม่ต้องกินอาหารหรือดื่มน้ำเลย นอกจากนั้นยังมีอายุยืนมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี
Standing small, face brick walls, nothing changes round here. I don't know if I would light it up in the shade. They won't see you that way. It's better to keep it to yourself.
อันดับ สาม หอยทาก หรือ Garden Snail หอยทากเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าทาก เพราะมันมีเปลือกห่อหุ้มตัวที่หนากว่า ส่วนท้องก็มีลักษณะแบนและแผ่ออก ซึ่งเป็นจุดที่หอยทากใช้ปล่อยเมือกออกมา เพื่อช่วยลดแรงเสียดทาน แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น หอยทากสามารถเคลื่อนที่ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และหอยทากนั้นถ้าได้นอนมันจะหลับยาวถึง สาม ปีเลยทีเดียวอันดับ สอง ดาวทะเล หรือ ซีสตาร์ ดาวทะเลหรือที่คนไทยเรียกติดปากว่าปลาดาวนั้น แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ปลา พวกมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง จำพวกปลิงทะเล เม่นทะเล รวมไปถึงพลับพลึงทะเล เป็นสัตว์ที่ไม่มีเลือดและไม่มีสมอง ดังนั้นระบบประสาทจะกระจายออกไปตามแขน เคลื่อนที่ด้วยการให้น้ำไหลเข้ารูกลางตัว และจะดันน้ำไปตามท่อเล็กๆ ตรงส่วนปลายของแขน เลยทำให้ปลาดาวเคลื่อนที่ได้ ศูนย์จุดเก้าห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง อันดับหนึ่ง สล็อตสามนิ้ว หรือ Three-toed Sloth สล็อตเป็นเจ้าของตำแหน่งสัตว์ที่เคลื่อนที่ที่ช้าที่สุดในโลก ดังที่โน้ตอุดมได้กล่าวไว้
ชื่อว่าสล็อต สล็อตนี่เป็นบิดาเลยครับ เคลื่อนที่ช้ามาก หนึ่งกิโลเนี่ยใช้เวลาเดินทางชั่วโมงครึ่ง
โดยในหนึ่งชั่วโมงนั้น เจ้าสล็อตสามารถเคลื่อนที่ได้แค่ สี่จุดแปดสอง เมตรเท่านั้น สามารถพบตัวสล็อตได้มาก ตามป่าเขตร้อนในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ชีวิตส่วนใหญ่ของสล็อตจะห้อยโหนอยู่บนกิ่งไม้ ทั้งเวลากินเวลานอน และเวลาคลอดลูก และเมื่อตายไปแล้ว พวกมันก็ยังห้อยอยู่กับกิ่งไม้